ปลากินบ่ ปลากินครับผม เฮ้ย โดนแล้วครับผม โดนแล้ว โอ้ โอ้ สวย สวย กินนิ่มขนาดวะ ปลามันมักไป มันอยู่ในป่า ดึงแล้วครับผม เอ้า เห็นบ่ บางหันมันติดไม้เนาะ มันหลุด ดึงไปแล้วครับผม อยู่ครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สวยเลยตัวนี้ งามเลยคุณ สวยๆ เลยครับผม โอ้โห ปลาอะไร ปลากาบ่ เอ้า โอ้ย <laughs> ที่เห็นก็มีแต่สามแต้ม ที่ถ่ายให้เห็น ตัวแรกบ่ได้ มันบ่เห็น ตัวแรกน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ที่เห็นหนึ่ง สอง สามนี่แหละ สวัสดีครับผม ตกเบ็ดนะครับผม หลังจากเลิกงานครับผม ประมาณตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณ 4 โมงครึ่งครับผม มาสักพักหนึ่งนะครับผม นี่แหละ หมายปลาต้นกฐินคือเก่าครับผม หมายเก่าครับ ครับผม ตกบ่ไกลครับ ตกอยู่ประมาณปลายคันเบ็ด บ่ได้เอาออกกลางนอกครับผม น้ำมันไหล เมื่อกี้ได้แล้วตัวหนึ่งครับผม ตัวกำลังงามเลย เป็นปลานิลครับผม ไซส์กำลังสวยเลยนะ ใส่เหยื่อเป็น ใส่เหยื่อนี่นะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะ <coughs> เอาตกเป็นเหยื่อสดครับผม แล้วก็ไส้เดือนแดงครับ อยู่กับผมหมอนวิถีคนพลัดถิ่นครับผม หากับข้าวแลงก่อนครับผม หลังจากเลิกงานครับผม ใส่เหยื่อสด ปลาเสียบมือเมื่อกี้ ว่าลองเบิ่งก่อนครับผม ว่ามันยังแดดอยู่ ปลายังบ่กินเบ็ด ก็เลยว่า พอตอดบาทสองบาทก็เลย ว่านึกว่าปลาน้อยครับผม แล้วก็ใส่ไฮเกรดเข้าไปนะครับผม มันหอมๆ เนี่ยจักหน่อย ปลามันกิน มักกินเหยื่อสดนะครับผม น้ำกับลึกประมาณเมตรกว่าๆ นี่ครับ ปลากินบ่ไกลนะ มันกินอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณปลายคันเบ็ดนี่ นี่ครับผม เห็นบ่ มันอยู่ในใกล้ๆ บ่ออกกลางวัง ปลามันหากินเลาะฝั่ง เอาติดตามกันเบิ่ง ลุ้นกันเบิ่งครับผม สิมีตัวอีกบ่ หรือมาตัวเดียวนี่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม วิถีคนพลัดถิ่นครับผม หาตกเบ็ด หาอยู่หากินครับผม มีอาการนะ ต่อเดียวปลาน้อยพอ ยักยักนะถอน ทุน ปลาเหียบครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไหมเอาไหม ลิฟต์ไหม ใส่ตะกวนใส่ตะกัวเบาเกินไปครับผมมันเลยโผล่ขึ้นมาสูง ตะกัวมันหนักแห้งก็เลยบ่อยากใส่หลาย ทุนมันเป็นทุนโฟมมันก็เลยสูน้ำหลาย เหียบอยู่ครับผม ปลาน้อยหรือปลาหยัง อ๋อมันบ่ลากยาว เหียบอยู่ เฮ็ดเอาอีกแล้วครับผมโอ้โหหาเลย นึกว่าปลานิล ปลานี่ดึงแรงครับผมปลา นี่ก็ ปลาตะเพียนทองบ่ ปลาหางแดงครับผม โอ้นึกว่าแม่นปลานิล มาครับผม มา มาหันมันบ่ได้ทายเนาะ มันก็ใส่งามอยู่ซั่นแหล้วปลาก็ได้ เนี่ย ใส่ประมาณ 4-5 ขีด ครับผม ก็นึกว่ามีคู่ รอบนี้สิบ่ใส่ ให้เกรด ใส่แต่ไส้เดือนล้วนเลย อ๋อ ไปไป คืออยู่หม่องเก่าอะ ของบ่ โอ้ ของไม้ ปลากระติดบาดนี้เนาะ ปลาก็ได้อยู่ แต่ก็ของไม้ เออ ว่าอยู่มันดึงยอกยอกยอกอยู่ ปลาก็คือบ่ไป ติดไม้ สวย แต้มที่สอง ไม้ก็หลาย โอ้ เลื่อนออกเลย ตัวเบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์ 1 ครับผม ซิโน สายเอ็นเบอร์ 2.5 ครับผม สายหน้าก็คือกัน เพราะว่าสายหน้าตะกี้ใส่เบอร์ 2.0 มันเบิดก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลยใส่สายหลักมันไปก่อน ใส่ส่ำกัน มาตัวเดียวบ่ ปลานิลนี่บ่มีคู่บ่ ตั้งท่าทายดีๆ ก็บ่มาเลย เอา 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 ปลากินบ่ ปลากินครับผม เฮ้ย โดนแล้วครับผม โดนแล้ว โอ้ โอ้ สวย สวย กินนิ่มขนาดวะ กินนิ่มขนาดครับผม กินเนิ่มๆ เลย สวยเลย นึกว่าปลาน้อย ค่อยๆ จมลง กินนิ่มขนาดปลาใหญ่ ก็นึกว่าอิหยัง ปลาน้อย ค่อยเนิบๆ ลง เอ้ย ติดสองหมากเลยบ่เนี่ย โอ้ สวย ติดสองอันเลย หยุด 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 หลุดแล้ว ดิ้นไปดิ้นมาก็หลุดแล้ว ตัวบ่ส่ำตัวแรกหรอก ตัวหลุด โอ้ ตัวแรกใหญ่กว่า ตัวท้ายใหญ่กว่า ค่ำนี่ปลามันเริ่มมา ว่ามันแดดแฮง ดีนะเอาที่ตักมา ใช่เลย ปลามันมากินไส้เดือนครับผม ใส่เหยื่อนะเข้าไปบ่กิน ปลานิลมากินเหยื่อไส้เดือน นึกว่าน้ำพัดมันไปของไม้ครับ ทุ่นมันจมซั่นเนาะ ปลากินบ่ไกล กินอยู่ใกล้ๆ ปลาบ่อยู่น้ำลึก ปลาบ่ได้อยู่กลางนอกครับผม ปลาบ่ออกน้ำลึก ตกน้ำลึกเสียส่วนหลายก็เคยตก แต่เก่าก็ เมื่อก่อนก็ตกอยู่ฮ่มไม้ในหั่น จะเป็นปลาขะแยง ปลาใหญ่บ่ค่อยเห็น ปลาขะแยง ปลาขาว ปลานิลบ่ มันบ่อยู่น้ำลึกบ่ มันหากินเลาะฝั่ง โอ้ เข้าป่า จมหายไปเลย ใส่ปลา ติดไม้ ปลามันมักไป มันอยู่ในป่า ดึงแล้วครับผม เอ้า เห็นบ่ บางหันมันติดไม้เนาะ มันหลุด เบ็ดก็ขาด มันอยู่ในป่า อยู่ในสลามไม้ ปลาเนี่ย ไม่ใช่ปลานิลนะ ตัวนี้นะ เบ็ดตรงหนึ่งมันของส่วน โอ้ น่ะ ติดปลาอยู่ แต่ว่ามันของไม้ ปลาก็หลุด เบ็ดก็ขาดไป เหยื่อหลังหนึ่ง นี่เป็นปลา ยังกลืนเบ็ดอีกต่างหาก เฮ้ย นี่เป็นปลา เขาเอิ้นปลาหยังล่ะ ปลา คือปลานิลนะมั้ง เอา ไผฮู้ชื่อปลานั่นบอกกันเด้อครับ กะน่าทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ ได้ยินเขาว่าปลาหยังวะ ปลากาบ่ ปลากาหรือปลาอิหยังวะ เอ้า ปลามันอยู่ในนั้นบ่ เฮาก็เล่นไปตามมันแหละ อยู่หันก่อน บ่ทันใส่ถุงดอก มันมักไหลไปนะคุณ ปลามันอยู่ทางปลายนั่น เฮ้ย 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 ดึงแล้วครับ โอ้ เสียดายว่ะ มาติดรอบนี้ อุตส่าห์ใส่เต็มที่เลย ปลามันอยู่ในตรงนั้น มันบ่ต่อหน้าเราบ่กิน ต้องเล่นไปตามเกมมันนั่นแหละ ตกแบบมั่วๆ ไป ปลากินอยู่ไสก็ตกไปอยู่หั่นแหล้ว สไตล์วิถีคนพลัดถิ่นครับ มา เอา ปลามันหลีหั่นบ่ เอาก็หย่อนแผ่นอีก ให้มันคล้องอีก มาใหม่ดู เมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ ปลามันอยู่ในป่าเลย ดึงไปแล้วครับผม อยู่ครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สวยเลยตัวนี้ งามเลยคุณ สวยเลยครับผม ออกมา สวยเลยครับผม นี่ สวย สวยงามเลย เล่นไปตามเกมมันนี่แหละ คุณ ใหญ่กว่าตัวแรกที่บ่ได้ถ่ายอีกเด้นี่ สวยเลยเห็นบ่ เล่นตามเกมมัน กินแบบปลาน้อยกินเนาะ ดึงปังปังปัง เอ้ย ขาด เสียขาดเลย <laughs> ไข่อยู่ในนี่ โอ้ หมกเบ็ดคาปากอยู่ หมกเบ็ดออกก่อน สวยสวย สวยสวยเลยครับผม โอ้โห มา ได้เวลาเอาถุงขึ้นมาแล้ว ใส่ปากกันใหม่ โอ้ sorry เดี๋ยว หลุดไปเดี๋ยวไป หลุดไปนี่นอนบ่หลับเลยนี่ บ่ได้เอากระสังอันนั้นมา ก็ถือกระสังน้อย เอาหัวลงก่อน สิง่ายกว่า อ๋อ ปลาอะไร ปลากาบ่ เอ้า โอ้ย <laughs> สากนี่ก็ตลกแฮง เอ้า ปลาตื่นไปแล้วแหละ <laughs> มันหนัก ปลาไม้หักครับ บ่ได้ถือกระสังปลาใหญ่มา ผูกเบ็ดเรียบร้อยครับผม ใส่อันเดียว ใส่เบิ่ง เดินเกมนำมันคือก่อน มันอยู่แถวนั้นบ่ อยู่แถวนั้นบ่ปลา เอาตามเกมมัน มันมักอยู่ในหั่น มักอยู่ในป่า เฮาก็หย่อนไปในป่า ว่าติดไม้ โอ้ ติดไม้อีกแล้ว ที่เผยแล้วครับผม ก็นึกว่ามันของเอาไปพุ้นแหละ ไหลไปปลายพุ้น นึกว่ามันของจมลงเพิ่นอยู่ติ่งๆ เลย ก็นึกว่ามันของ เนี่ย ยกขึ้นมาเพิ่นว่าปลากินเบ็ด โอ้ เอ้า ตัวบ่ใหญ่ปานใด ก็นึกว่ามันติดไม้ซะดอก มาหาก็ติดไม้ มันเทิงสายไฟพุ้น ตะกั่วก็ขาด ตะกั่วก็ขาด ลูกหมุนก็ขาด บ่มีลูกหมุนก็เลย ว่าสิกลับก็ยังอันนั้นอยู่ ยังแค้นก็เลยเฮ็ดแบบเดียว ยังคาใจกับปลาที่มันอยู่นี่ มาเก็บมันแต้ม แล้วบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้ก็นึกว่ามันอันนั้นเนาะ นึกว่ามันของไม้กฐิน ค่อยๆ จมลงบัดอยู่ซื่อๆ บัดยกขึ้นมาพวกปลากิน เอาเลย มักอยู่หก เฮาก็เลยหย่อนไปตามมันแหละ เอา ตัวใหญ่ไปแล้วบ่ มันไหลบ่ นั่น บางหนึ่งก็แบบนี้แหละ น่ะ <laughs> ตัวน้อยอันนี้ บางหนึ่งหันกับปลานิลก็แบบนี้แหละ ค่อยจมนิดนึง ใส่กระสังหน่อย ตัวใหญ่ก่อน โอเค น่าสิเบิดแล้วแหละ ค่อยกลับครับผม ค่ำแล้ว เบิ่งผลงานกันครับผม ชมผลงานกันก่อน เบิ่งผลงานกันครับ จัดไปหลายแต้มอยู่มัน โอ้ แต้มสวยๆ ครับผม แต้มสวยๆ เลย ที่เห็นเนาะ ที่เห็นก็มีแต่สามแต้ม ที่ถ่ายให้เห็น ตัวแรกมันบ่เห็น ตัวแรกน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ที่เห็นหนึ่ง สอง สามนี่แหละ แม่นบ่ คือว่าได้ปลาสี่ตัว ห้าตัว มันได้ปลาส่ำนี้ซั่นบ่ ฮะ อ๋อ ส่ำนี้ครับ ส่ำนี้ ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวแรก ตัวที่สอง เอ้ย ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สามนี่เป็นปลากา ผม มันนี่ก็ผลงานก็ได้ สวยครับ ถือว่าโอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับผม ช่องวิถีคนพลัดถิ่นครับผม สวัสดีครับ